ตรงหน้านั่นเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้คุ้มต่อไปครับเป็นคุ้มของฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะ ก็ มี การแสดงวงดนตรีครับตอนนี้กำลัง sound check กันอยู่นะฮะสำหรับอันคุ้มนี้ก็ได้ข่าวมาว่ามีการจ้างศิลปินดาราหลายๆคนมาแสดงตั้งแต่ ตะวาแล้วนะฮะจนถึงวันที่3ก็มี วนเวียนมาเล่นให้ นักท่องเที่ยวได้มา แอลมาพอกัน ทุกวันทุกคืนนะถ้าจะได้ใครสนใจก็มาได้ครับสำหรับคุ้มกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะ ตอนนี้ กำลัง sound check กันอยู่นะฮะนี่นักดนตรีคงใจเวลากันสักพักหนึ่งนะฮะ
นางสวัสดิ์เขื่อนวังครับผมสวัสดิ์เขื่อนวังครับเซ็นเอกสารด้านในครับ
นี่ฮะ
นางสวัสดิ์เขื่อนวังครับผม
โอ้เขาจะได้ตันฟัง sound check กันสักเพลงก่อนนะฮะ นี่ใส่แนวดนตรีนะฮะมัน ม่วนๆกลับมามุมนี้ได้นะ บรรยากาศ ของกวานพะเยานะฮะ โอ้โห แรงๆจีเนี่ยพระอาทิตย์ ลับภูเขาแบบนี้สวยงามมากครับแสงสีทอง โอเค คงจะต้องใช้เวลาให้สักพักหนึ่งนะฮะคงจะมีการ sound check ก็ ตอนนี้ครับเรามาเดินดูรอบๆกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแหมสักหน่อย
Hey, one, two, hey, hey, one, two, hey, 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 one, hey, hey,
เช็ค
check, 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 ทดสอบ
ซาวไม้ก่อนนะฮะ
hey, one, hey. He, he, ha, he, he, one,
เดี๋ยวเขาคงได้มีโอกาสแวะเวียนมาดูดนตรีอยู่นะฮะ
he, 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 one, two,
คุ้มต่อไป
hey, one, two, check,
สำหรับคุ้มโฉนด
ทดสอบ hey,
คุ้มนี่เป็น
hey,
คุ้ม
one,
เกี่ยวกับ
one, hey,
คลินิกเกษตรนะฮะ
hey, hey, hey,
ใครมีปัญหาสอบถามข้อมูลต่างๆก็มาได้นะฮะ
one, one, hey.
มีหน่วยงานไหนพ้องก็ดูคลิปก่อนหน้าได้นะฮะที่ผมมาแอล วันเตรียมงานนะฮะ ช่างเปากรมชลก็ได้ปาเฮามาเดินแอลพอแล้ว
Hey, hey, one, two,
โอเคครับ
hey, hey,
กลุ่มลักๆผมก็ได้ปาท่านผู้ชมมาดูละแต่
one, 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 hey,
กลุ่มอื่นๆนะฮะ ก็คงจะต้องมาแอลมาพอกันเองนะครับนี่
check, check, R,
สำหรับ
A,
การปาตัวในวันนี้ก่อนที่จะเข้าพิธีการเปิด
A, one, one,
ในเวทีกลางใหญ่
A,
เอากลับมาเดินดูบรรยากาศรวมๆก่อนนะฮะ
A,
มีสินค้าโอท็อปขายนะฮะ
A,
เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ นี่
E,
มีมุมกาแฟ โอ้ พวกซองกำเมืองนะ มุมนี่ฟังเพลงสบายๆกินของลำๆนะฮะ จิบกาแฟไปตัวเองนะฮะโอ้โห นี่ก็คือบริเวณที่ จะจัด พิธีเปิดนะฮะเป็นเวทีกลางเวทีใหญ่เลย นี่ฮะ ดอกไม้ยังสดอยู่นะครับ เดินทะลุมานี่ละ โอ้คนเยอะครับ ตอนนี้แสงกำลังหายละใครจะถ่ายรูปก็ต้องรีบถ่าย ตอนยังมีแสงอยู่นะเดี๋ยวถ้ามืดแล้วนี่มันจะเป็นแหมฟิวหนึ่งเลยฮะ โอ้ โอ้เวทีใหญ่อลังการมากครับ โอเคครับสำหรับ คลิปที่เฮาป้ายแอลเดินแอลก่อนที่จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะใน มหกรรมเกษตรการท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามริมกวานพะเยา วันนี้นะเดี๋ยวผมจะพักไว้คลิปเต้าอี้ก่อนยังมีเวลาให้ผมได้ถ่ายรูปผมสักน้อยก่อนที่แสงจะหมดไปนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นถ้า มีพิธีเปิดเราจะได้ดูกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ